สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นกระบุกกันนะคะ ใครอยากสวยอยากผอมอยากหุ่นดี ต้องหาตัวนี้มาไว้ทานนะคะ ที่บ้านนอกจะมีกันเกือบทุกบ้านเลย นี่ต้นลายๆแบบนี้ก็จะมีหนามอ่อนๆที่เขาเรียกว่ากระบุกคางคก แต่นี่ที่เห็นอยู่นี่คือกระบุกบ้านนะคะ ประโยชน์ของกระบุกเขาก็จะใช้ทำอาหารต่างๆ เช่นเอาหัวมาแกง มาทำขนม มาบวชบุก บวชมันบุก บางทีก็จะฝานมานึ่งกินกับข้าว ถ้าเป็นสมัยใหม่ทางด้านอุตสาหกรรมเขาก็จะทำหัวบุกมาทำอาหาร จำพวกวุ้นแท่ง แล้วก็วุ้นเส้น เพราะว่าเมื่อผสมกับน้ำมันจะขยายตัวได้ถึง สามสิบ เท่า ทางยาก็จะมีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลกลูโคสในระบบทางเดินอาหาร ยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดด้วย ใช้เป็นยาลดความอ้วนได้ในรูปแบบของยาเม็ดก่อนอาหาร จะทำให้กินอาหารได้น้อยลง นี่เห็นไหม กินข้าวเป็นหลัก กินผักเป็นยา กินปลาเป็นอาหาร สร้างความสมดุลให้ร่างกายดีกว่าพึ่งพาวิตามินและอาหารเสริมนะคะ ไปหามาทานนะคะ ต้นกระบุกดีมากๆเลย สำหรับสาวๆที่ต้องการลดความอ้วนนะคะ เอามาแกงก็ได้เราไม่ต้องไปกินแบบแคปซูลดีมากๆค่ะ ขอบคุณ